กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหัวใจหลักของการดำเนินชีวิต เพราะเราทุกคนล้วนมีความผูกพันกับวิถีแห่งสายน้ำมาตั้งแต่ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน หรือการทำงานประกอบอาชีพ ซึ่งนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ที่ดินบริเวณใกล้แม่น้ำถือเป็นทำเลทอง เพราะนอกจากจะสะดวกในการคมนาคมแล้ว ยังมีบรรยากาศที่ดี เหมาะสำหรับการสร้างที่พักอาศัย พักจิตใจ ทิ้งความวุ่นวายก่อนจะหมดวันลงไปอีกด้วย เมื่อบรรยากาศเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักในการสร้างความสุข หลายๆ โครงการที่พักอาศัยริมแม่น้ำจึงตั้งใจพัฒนาและสร้างบรรยากาศที่ดีที่สุด และเพิ่มมูลค่าของโครงการไปสู่ระดับพรีเมียม เหมือนอย่างไอคอนสยาม ที่กำลังจะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งใหม่ของสยามประเทศ ที่บ่งบอกถึงความเจริญเติบโตของเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว
โจทย์ที่ทางทีมออกแบบได้รับนะครับคือเรามีที่ดิน สี่สิบ ไร่ริมแม่น้ำนะครับทางทีมบริหารเนี่ยกำหนดว่าเราจะพัฒนาเป็นโครงการ Resident สอง โครงการนะครับแล้วก็โครงการ Retail หนึ่ง โครงการนะครับในส่วนของผมเนี่ยรับผิดชอบในส่วนของ Resident ทำเป็นโครงการ Resident สูงประมาณ เจ็ดสิบ ชั้นนะครับอีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการ Resident สูง ห้าสิบ ชั้นนะครับซึ่งวางใกล้กันนะครับทั้งภาพรวมเนี่ยเราอยากให้ทั้งทั้งสามอาคารเนี่ยดูเป็นโครงการขนาดใหญ่โครงการเดียวกันมีความต่อเนื่อง สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากสุดก็คือคุณภาพการใช้ชีวิตระดับหรูของลูกค้านะครับที่อยู่ตั้งบนริมแม่น้ำนะครับอย่างแรกที่เราให้คือเรื่องของวิวเราได้ออกแบบอาคารที่มีหน้าห้องที่กว้างเห็นวิวได้ได้ชัดเจนนะครับอันที่สองคือเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวริมแม่น้ำนะครับให้ลูกบ้านสามารถได้ชื่นชมกับแม่น้ำแล้วก็มีประกอบกิจกรรมของเขาเองได้อย่างดีนะครับ
ไอคอนสยาม ที่พักที่เต็มไปด้วยความสะดวกและง่ายต่อการใช้สอยกับคนเมือง ด้วยฟังก์ชันของ Daikin VRV ที่ง่ายต่อการควบคุมอุณหภูมิ ง่ายต่อการใช้งาน และมีความเสถียรสูง และติดตั้งด้วยแนวคิดแบบ Saving Space ทำให้ตอบโจทย์ของผู้อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดี
อาคารของเราเนี่ยนะครับเลือกใช้ระบบ Single Load Corridor เป็น Circulation หลักของอาคารคือในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นห้องพักทั้งหมดในส่วนของด้านหลังติดกับ corridor ก็จะเป็นส่วนของ Service โครงการ Magnolia Waterfront Residences นะครับก็เลือกใช้ระบบทำความเย็นที่เป็นระบบ VRV นะครับคือระบบ VRV เนี่ยมีข้อดีก็คือเป็นระบบที่ทำความเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับช่วยประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็สามารถกระจาย fan coil ได้หลายจุดโดยที่ใช้ตัว Condensing ได้จุดเดียวช่วยเรื่องของการ maintenance และ service นะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีตรงที่ว่าในการ service แต่ละครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในห้องของลูกบ้านเลยการใช้ VRV เนี่ยก็สามารถดึงตัว condensing เนี่ยไว้ด้านหลังอาคารทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาบดบังด้านหน้าเลยเรื่องของวิวนะครับ
จากที่พักที่ใส่ใจในการออกแบบทุกๆรายละเอียด ผสมกับความเรียบง่ายและทันสมัยระดับ masterpiece แบบ Daikin VRV จึงช่วยให้ไอคอนสยาม ยกระดับความพรีเมียมไปอีกขั้น
ที่เราเลือกใช้ไดกิ้นนะครับก็เรื่องของคุณภาพของสินค้านะครับแล้วก็เรื่องการบริการหลังการขายซึ่งทำให้เรามั่นใจว่าไดกิ้นสามารถดูแลและก็ service เรื่องของในส่วนของแอร์ให้โครงการเราได้ในระยะยาวนะครับ
ไดกิ้น ผู้นำแนวคิดความเย็นสบายจากญี่ปุ่น